ครับ 4, <60 S 1> คือหกสิบหกสิบคูมสูงไปเนาเป็นยังคือบ่อเทคานลุ่มเพนว่าเขาก็ใส่ปูนเลยเดย้ใส่ปูนแล้วก็เขาก็ะอา่าถือว่าเอาตัวนี้เป็นคานเลยเขาก็วางเล็กใส่เลยเด้ อันนี้ทอเพชรอีหยังอันนี้ทองพิพิธขั้นคือกันท<อ>ั่นแหละอ๋อต่กงใส่เล็กเนาะเนี่ยจำได้แหละความแหน่นนานมันก็บิดเลวเนาะ พี่น้องเลยมาเปิดภาพตอนแรกพี่น้องอ่าอยู่บ้านเก้าพี่น้องหลังจากที่ทางสร้างเพื่อนกินขา้าวกินน้ำไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะอะากาศชื้แรงเลยนพี่น้องเลยทางทีมงานสร้างเพื่นอนก็บตทุนก็บ,บร่ได้ไปนําทีมงานนาเบาเจ็บธมิดวสีไปทางบ้านปลาไหลบ้านปลาไหลน่ะทางเบาเจ็บเพื่อนไปทางนั้นพี่น้องแต่บาตุนไม่ได้ไปมือนี่ก็ยังรอถ่ายอยู่นี่เพราะว่ามีภารกิจแน่นิดนึง ติดภารกิจหนึ่งคือฝีกซุนตัวว่ะท่านซะเป็นน้องไงเอ้ากราบตักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องมดสุขูสุขคนกันยินดีต้อนรับซองอาตูนแสแนลเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเนาะอ่านับถอยลังพี่น้องเลยมืออื่นจะได้พอจะได้เจอกันกับน้องบ้องพี่น้องมืออื่นอ่าบุพาว่าจะได้เจออยู่บ้านน้องบอลรือว่าเจออยู่นี่กันรอท่าเบิ้งน้ำกันพี่น้องเลยบมตูรู้สึกอายได้บ้านีลยอายดุนแล้วบันเลไปหาน้องเฟิ่องรู้สึกอาย บ่คือตะกี้เนี่ยไปทุกเมื่อบ่อายเลยแบบคือมันเกือคือบ้านป่ะตูนเลยอยู่หันนะนะคือบ้านเลยเป็นบ้านบ้านหนึ่งนั่นแหละตะกี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยรุ่นเราไม่ได้ไปอู้ซึ่งอายสิคําไปอยากอายนะจากหน่อยกะเราถ่ายเบื้องน้ำกันว่ามันสะดวกพอกันอยู่ไซกะอยู่นี่บอลเราไปอยู่เฮือนนองเพิ่นกะติดตามเบื้องน้ำกันเพ่นองไปไปเบื้องทางสร้างเขาเพิ่นเฮ็ดฮอดไซแล้วเพ่นองเลยปุ๊นเนี่ยประตูนก็ได้ซื้อ นี่มาพี่น้องให้ทางสางเพิ่อนอ่าได้ประทอนย้อนอารมณ์นี่ยสอปอกปอกหนึ่งออ้นี่พใช่ว่ามือนี่นี่ทางหลังอะไรกับทางข้างอืม บอกในสูงสัี่เลยเนาะไอตุยสบายเด้อสบายร์เลยบอกในสูงสักนีเลยเนาะร่วมกับเทคานเทิงเนี่ยเป็นสิบแปดเซนอืมสิเสนรวมสูงแต่แต่ลุมหาเทิงเท่าไหร่เข้าเข้าเข้าไรนะเด็กเข้าไรแต่แต่ลุมพุนบ่อล้รืว่แต่นาดินตัวนี้ไรแต่นาดินหรืออไรไรแต่นาดินเบื้องนอกเนาะเกิดว่าไรแต่ลุมพุน สี่หกสิบหกสิบขูมสูงพี่น้ะอือคุณไอแดงคุณจะผมเพิ่มสิบไปห้าแดงก่อนอสิบไปถามไอแดงมีคามีคำถามมีคำถามเลยว,ว่ามีเม้นมีคอมเมนต์เพียนลองเลยสบายดียได้รึได้เลยสบายดีเด้อ

เพราะว่าตัวนี้มันสิเป็นซองสันเนาะสันเฮือนคัวมันก็ลงลุมน่อยนึงนนตามาที่น่องวางแฝนกันนะเฮือนคัวลงลงน่อยนึงแต่ว่าลางังคาเนี่ยยังสตัดสินใจอีกครั้งเป็นน้อง <c oughs> ว่าสฮ็หแนวใดแท้ว่าสองสันคืกอกันบ่ตามไม่แดงขึ้นดีจะได้งามเพระาะว่าตัวลุมนี่สองสันมันกะอิ่งตาหมักดอกเอาสันเดียวเลยก็ได้มันหลวดลงมาเลย ซองสันมันก็ยังสีได้ตัดอีกได้แล่วน้องมักซองสันน้อก็เห็ดซองสั้นไอ้กบจจักสิว่ามมักให้มันเหมาะกับโมนีเลยอบบโมนีเอี่ยเผาสั้นมันได้พอรยโมนีมันต่ำลงหล้งเฮนไงมันจะสูงขึ้นนะ ลังคาก็าจะแมนเห็นแบบนั้นแล้วก็เบิ่งตัวจริงอตอนนี้เขายังทันยังต,ต,ตัดสินใจทันเนาะให้น้องตัดสินใจเอาเองว่าเออสิเฮ็ดแบบใดแล,ล้วลังคามัน,นม,มันจังสีงามตามน้องขึ้นอี่อตามผู้มักได้ตัวนี้ในวันนี้มีคอมเมนต์มเมนว่าเป็นยังคือบ่อเทคานลุ่มเพิ่นว่าเราก็ใส่ปูนเลยเด้ใส่ปูนแล้วก็เขาก็อาณา ถือว่าเอาตัวนี้เป็นคานเลยเขาก็วางเล็กใส่เลยดิวางเล็กเลยบอลนี่แมนวางเล็กหละเ้าสชทอกปูนลงบอลนี่นี่นะมันก็สชเป็นคานเลยบอลนี้เป็นซองซ่านแล้วมเขาก็ตีข้านทับอีกแสดงว่าอยู่ระหว่างกลางเนี่ยผมอาจจวางเล็กเลยแล้วเนาะแมนแมนเล็กเล็กสิบเป็นบอลแมนแมนเซตหนึ่งใส่เสียงซาเกษมกบลาเนี่ยมันสากับเทสาคันเลยแบบซองซ่อนอะไรพี่น้องย ซองสอนแลยมันกันเนียนนาเลยเด้ <c oughs> ตามเคยเฮ็ดนะจังสีแ <c oughs> งส่และเคยเฮ็ดอยู่บ้านเท่าน,นะแต่แบ,บ,แบบ้านเพื่อนเขากับบูหูเนาะแล้วก็สี่วอ,อกเรื่องดินนี้ดินในพวันอวานเนี่ยเขาก็หดเลยเนปะ็นือยยังเสืุ้ดลงอยู่บ่าตามอายขตัวนี้มันก็นกนดินใหม่นะครับเขากับประกันบรไดขึ้นกันเลยดินเราว่าดินใหม่เนาะ มันก็อาจจะลงแลงเล็กน้อยแต่อันนี้มันก็ลงแรงเลยแม่เพราะก็หดเลยได้เมื่อวานลุ่งไรเติบเป็นอ่ามันก็ลงแรงเลยลงถ้ามันลงแสดงว่ามันดีคือกันแม่มันแน่นกว่าเก่าแน่นเลยเด้ตัวมันบ่ลงนี่มันบ่ดีแม่มันบ่ลงตอนนี้นะมันไปลงตอนพุ่นบัดแล้วพุ่นตอนนั้นบ่ดีนี่กะคันว่าเทคานแล้วให้น้องเอาดินเขามาแล้วก็น้องก็หดเลยรถมันหนูหนูหนูหล็กหน่อยหน่อยหนูเลยเนาะแม่ แล้วเขาก็โคเลยแลวน้องก็โคตเลยมันเยียบเยยบมันแน่นเลยจังเหาตีขานเขาขานนั้นไปเลยนี่ชิตี้ขานกลางก้อนนี่แคมกลางเลยก็มีแต่เอาดินเขามาเลยบัดนี้เป็นยังไัก,กันวา่าชีิตีไขว้หันชี้ดินมันจะได้อาณาทิมมองนั้นแล้วมันจะได้เอารอและอยู่มาพี่มาทิมนะมันยาก้องทางหน้าเนี่ยโบ๊บบบ บรต้องโบ่ฟาวเทเนาะแมนให้ว่างก่อนแล้วก็เอาดินเข้าก่อนแมนแล้วจึงเทน้ำลังให้มันสบายเฮาเองได้วยด้วยแล้ว่าให้สบายรถในทอยกลดเข้ามาพี่แมนมาแล้วก็ปุ๊บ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 ปังลบเป็นบอลเป็นบอลเป็นบอลได้มันนี้เขาสะกัง่ายนะด้วด้วยด้ว แต่ยังยังบทันเดจับปานใดเพนอเพราะว่าปูนี่แห้งแมนยูแห้งตอนนี้แต่ไาแห้งยังเป็นอย่างซี้มัดมืออื่นนี่แห้งกึบเลยมืออื่นตอนนี้เนี่ยมันเป็นสีขาวซื้อปูนอันนี้แห้งบัทันได้ครับจะได้ก่อยแสบบ่แสบแมนก่อยนะมาเพียเพียโอเคแล้วกินจนบ๊วยเรือมืออื่นเนี่ยจะกินเมนูยังมืออื่น โอ้โหไอ้ตามน้องสือมานยังก็กินได้หมดเลยบ่เลือกดอกของกินได้อ้าไอ้ตุ้ยเป็นยังเป็นยังไอ้ตุ้ยคิ้งหัวข้าวตาป่ฝุ่นข้าวตาบ่โอ้ยเนาะอยากให้เมียได้ยินเนาะนะคำนี้ ถึงแม้ากใค้เมียได้ยินมาิกตบอดอืมอย่างดีๆเลอตัดแล้วเป็นหมื่นใช่มั้ยหมื่นซื้อแว่นหมื่นเด้อื้อแว้นเด้อซื้อแว่นมาเด้อง่ายแค่ประมาณนี้เป็นนอนตามที่ าทางพ่อเมทพี่น้องเพูดในคอมเมนต์ว่าเป็นยังกระบุเธคานลุ่มทางไอ้แดงเพ่นให้ข้อมลกับพ่นว่าอันนี้ก็สำบัติเทคานแล้วเพราะว่าพ่นได้วางเหล็กพ่นได้วางเหล็กแล้วอยู่นี่ระวังกลางนี่วางเหล็กปฏิเรียบร้อยแต่แม่ว่าเทคานเทิงเลยพ่นว่ากัแข็งแห้งคือกัน <c oughs> <c oughs> ว่าส่วนไล่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องแปลว่าอิปซีพุทธิเบิงเนี่ยสวนไล่แบบผู้ใหญ่นะผู้มีอายุแน่อะไรกัผู้ที่มีผู้ที่เคยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาดเวลาเพิ่นเบิงแล้วเพิ่นแต่ได้เพิ่นเบิงว่ามันมันมันคล้องใจนะเพิ่นกอยากถามเนาะถามหลือกันเพิ่นเราบ้านเพิ่นดอกบ้านเพิ่นบ้านกาสิเป็นจากซันเนาะเพราะว่าบ้านเฮาเคยเฮ็ดนี่นะมาเบิ่งว่าแต่ละลังนะมันกะเฮาเคยเฮ็ดแบบนี้ เราก็เลยเอาแบบนี้แต่ว่าคันว่าน้องอ้ยอยากให้เทพแบบคือเพิ่นว่ากับสีเฮ็ดไหนแคบบ่นั้นนะไมันสีซ่าจาังน้อยกินเวลาผัวไกยแล้วคันสีมางอันนี้มากแล้วเทมันก็ออทิมพูนแล้วนี่ทิมหมดแล้วแ,แมนนะฮะนั่นแหละคันแดงว่าแนวน,นี้เนี่ยเคยเฮ็ดแล้วอ,อยู่พูนอยู่พี่กะเฮ็ดแบบนี้ <c oughs> กับเบเป็นยัง แต่ว่ามันได้เลยนะแต่ว่าน้องเห็นในชาวบ้านเนี่ยเป็นเห็ดแบบนี้คือกันแมนพุ่นสามสีลังเป็นเห็ดบ้านในบ้านแบบนี้มัดนะแบบนี้คือกันพุ่นเฮือนลังนี่ถัดจากน้องไปถึงอยู่ภบอยู่ถึงน้องก็ไปเบิ้งเยอะตอนสางเป็นเห็ดกับพุ่นดินไม้คือกันเด้อเป็นกับบดเทน้องก็ถามว่าเป็นยังบดเทลุ่มอ่เพันว่าได้แล้วเพันว่าข้อมูลเนื้อห้าเนี่ยคือคล้ายคือกันเลยเพิ่นว่า แบบคือไอว่าอันเล่เมื่อกี้นี่เข่ากระตางอันนี้แหละขาดแล้วนะว่าไซเล็กได้เป็นไซเล็กแล้วอยู่ลุมเลยไซเล็กแล้วก็เทนี่เป็นไบว่าเป็นแบบทาเป็นไซเล็กซื้อๆได้เลยบ้านเฮ้าหันยังเทปุ๊บเทปปุ๊บอีกเ่ยมันก็จะเป็นจะซีประตูนึงมากคือบ้านพวงน้องมันกับบ่มีถไง่ายแรนมากผี่นะมันบบสะเทือนนี่ยังมบ่เป็นได้หันนะแล้วเฮือนเฮากับมันกับสันเดียวอีกอันนั่นแหละจังว่ามันกา กบูคู่แล้วเนาะเขาก็เคยเฮ็ดนะนะว่าว่าว่าตัวจริงซะเคยเฮ็ดแบบแบบนี้นะเขาก็เอาแบบนี้สูตรเท่านะแต่ว่าคันว่าน้องว่าแต่ที่แรกคันโอ้อายเออจะให้อายเทเด้อให้ความแน่นาเออเขาก็เสียดเฮ็ดให้มันเอาจังสัตย์นี่ได้เฮ็ดไปแล้วฮ่าสิมางออกกับมันก็กระเทือนหน่อนะอ่ามาเป็นย่างมาทำทีมงานบ่าวนงยังกับเบานงมาเป็นย่างดอกบดเท่ก็ได้แมนเพอเฮกันเ่านุ่งก็คือกัน แลนเบาน้่องบริหารแบบนี้อีกหรอมิโตววาเราเอาแบบหินแห่ใส่เลยแต่เขาสิบใส่หนินแห่ใส่หินแห่ของไอ้หนงแม่นั่นเขาสิเขาส่ผสมปูนแล้วก็หินแห่จงหน่อย,ลยอแล้วก็เทลงแล้วมันก็เกาะกันดีอ,อ,อาจางสัน <laughs> นะ <c oughs> โอเคประมาณนั้นพี่นอกเลย ตัดภาพมาทีสร้างตุ้ยแล้วก็แกกสร้างแล้ก็แกกอันนี้มันไอหักของสาวนะพี่น้องเลยตางเดียวกันว้ <c oughs> <c oughs> าลือด้อนะโอ้เป็นสยาเลยเลยวันนี้สยาเลยวันนี้ คตบ่อย้ต้องการอะสร้างบ้านศาลาแม่นภาพบ่าวตุ้ยพุ่นเด้อจนว่าศาลาเฮ็ดเฮือนก่อพอดีเลยสร้างอยู่หั่นบ่ได้ไกไปนอ่ายาย นี่กอนให้เพิ่นคงจะบอกบาตูนแล้วก็เว้าเลยแล้วแบจะบอบอกเราบบเว้าเราหูมาไอเนงเอ็มร้อยห้าบยเอ็มร้อยห้าสให้แข้งแห้งแข้งแห้งเฮ็ดวียเฮ็ดงานเ่ะให้ตุยเอ็มร้ยห้าส ม่มีริมิตชีวิตเกินรอยกินทอ,องทองสามอยเลยเนเกิดจากเนะมันเคลื่ยงบกแวฮะ้แดงเอ็มลอ้าขอบคุณเลยคุณหลายหอุ้ยแรงจริงๆซื้อมาอย่าได้ปอกหนึ่งโอเคจะคลายเมื่อ,อยจากน้อยเลย แต่กมาให้กินไล่เลย่าเที่ยวเมือบาหด้แมนแมนกินซำเป็นยาสบายดีไปใส่ไปใส่เอุ้ณเลียมังมาตักอา อันนี้อาเป็นเรงเลยอาของประตูน้องสาวของแม่เอ็นน้องสาวของพ่อเยอะไหมบ่มีแนวคิดนะบ่บ่มีแนวคิดอยากจ้างนะบ่ฮะเยอะไหมแล้วมีแรงในการก่อแหมอะไรใช่ไหมอืมันแกล้งกะแล้วก็ให้กูเฮยังกูดักกูรยากะแนวนั้นบ่เบิ้งเบิ้งตำเนนตำเนนเบิ้งอือกูได้มันเค่ไรตำเนนเด้อ à, bên tầm nệt đó Cô mà đi chào mình tầm để Tầm luôn Sao lại bà dờn <laughs> Sao bà dờn ờ. Chào tôi đây bà dờn Sao tầm nè Mình đây bà dờn Sao hay mà non, sao mà non, non đi à, Sao non <laughs> ừ. สิจีนั่งให้ไปเอาไม้ก่อนนะไม้แดงไม้ก่อนนะแดงสิจีนั่งไปเผาให้กล้องแมน

ายดีอาจารย์เด้อมาใส่จาอคที่ให้มันสุกดีว่าสบายดีกองเด้อสบายดี้อสบายดีสบายดีนกเนี่สบายดีอาอาอ ตงังมบอกฮะเตัตังมือมันหักเศราใมันอนุท่าเี่ไม่เหลือ, <laughs> อมาจมับจับแกะกัดกัดอันต่อเนี่แวเราอันต่อไม่กัด <c oughs> มีดของพับนี่เนาะมีดขวดนั่ง สับหนึงบมจะไม่กรับสับนงบกตัดงี้ยเงี้ยเงี้ๆๆยเยไม่กลับโอเคเรียบร้อยไป้องเลยนั่งนะไปมอนี่คืออาจารย์สอนโย่เฮียนเมืองนี่คือนักเฮียนลูกศิ์นี่ลูกศิดนี่ก็ลูกซิ นาเลยเป็นหัวหน้าเเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยจากเมียเป็นหัวน้าเป็นางซ้อนเหาเนี่ยว่ามีแนวดีแนวดีมัดเป็นท่างซอนเฮานี่แหละเฮียนำกันเนี่ยตะกีพี่น้องเลยแต่ว่าบุญมีไพเป็นพลังงานจักคน ไอ้แดงพ่อพนพ่อพนพ่อพนจีเร็วแล้วนั่งโอเคโอเคหนึ่งละเดียวไอ้แดงพันวาหนึ่งสองก่อนเพื่อน้องไว้ ะเบื้องนี้พี่น้องฮอดนี้พี่น้องเมืออื่นมืออื่นอาจะแล้วเบื้องนี้กับเบื้องนั้นจะรับวันนี้นี่เมันมืออื่นเทเลยตัวนี้เทเลยอันนี้มันตามที่สั่งเพื่อนว่าเมืออืนเป็นเทเลยเทเบื้องนั้นเทคานเกะคานเบื้องนี้จะจะเทคานเบื้องนั้นก็กลางนี้ ถนก่อนบ้ขแล้วโอเคอืมโอเคได้เคดำัแล้วนะนได้ต้องกินเักคั เรียบร้อยพี่น้องเบื้องนี้เรียบร้อยมันจะเทคานเรื่อยมาอื่นนี่นี่ก็สร้างตุยเพิ่นมาแทกกนพี่น้นองเลยแทกไว้ประชีกคอข้นซ้ำใดซ้ำใด ทองเพชรยี่ยงอันเนี้ยทอกพิพ้านคือกันเห<อ>็นแหละอ๋อแต่องใส่เล็กเนาะนีะ่นนจำได้หแหละความเน่นานานมันกระเบิดแล้วเนาะ ขับส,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 สุดยอดไอ้กระโอนะแนย่นาะรอนาะ <c oughs> ามือเอาตีนมาทิพย์รถอีกสามมือเอาตีนมาทิพย์ป๊อดคำหักประกันจากไอแดงอีกสามมือเอาตีนมาทิพย์บนยฝนหนาวถอกเลยสไตล์สไตล์เหี้ยนในแบบว่า เพืียงครัวเนี่ยจะต่ำลงนิดนึงพี่น้องเลยเพืียงครัวกับห้องน้ำเนี่ยต่ำลงนิดนึงอ่าแล้วก็เฮือนใหญ่อยากจะสูงนิดนึงประมาณห้าสิบห้าสิบเซนนี่แหละพักพรอนแล้วเนาะด้วยอ้าพักพรอนผักพรอนทำแล้วฮะ Cơm nạ, cơm hòn anh, ông ơi. Này Thằng chim ngàn sang phần ถ้าเป็นนอนอยู่นี่กอ่ะผนจะเห็ดฮอตคัม um เลยแต่นี่เป็นนอนบ้านแก็มจะเมื่อนอนบ้านสิเลิกแล้วเพื่อน้องไงแต่จริงบรตูนก็ให้เพอนนอนอยู่นี่แหละก็ทางอยู่สางแดงว่าคันนอนนี่ก็สิหา,อ,าอุปกรณ์นอนคันนอนนี่หาพ่อโฮมหาย,ยัางนั่นแหละเพราะว่าน้ำในก็มีบัดและมีไฟมีพงสบายเพื่อน้องไงเออเจ้โดยๆกับบ่ ในแค่จานซองคิปนี้เรื่องยนยังไงเกืบก็โผกออเกืบเพงน่เกินว่านี้เลยมลิตมันเกินห้าเนอยู่นี่เนยสามางในห้าล้านเออล้านนึ่งโมลดบโมุดล้านนึงเลยน่ี่อ่าอยู่ดีมีแหง่ายมียังเดซิบอกโดยโดยโดยขอบใจนาจึงสิซอยโดยโดยโดย นยนี่เป็นอาจารย์สอนพี่น้องเลยที่บาตูนเคยเหียนนาตอนมหมหกมเจ็ดกับมูอันละสองคนที่นั่งอยู่หันละมูสองคนเฮยียนนากันตะกี้ไปงเหียนมันมีรถเส้นทางในนี้พี่น้องเลยมันมีสถานนี้นี่เส้นทางแบบนี้นี่ <c oughs> โอเคพี่น้องเยก็สําหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องเนาะก็มาอัปเดตเบื้องตอนค่ําพี่น้องทางสร้างทีมงานสร้างเพิ่นเฮ็ดนี่แหละเพิ่นเฮ็ดทีละสเต็ปเพิ่นทีละน้อยพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดหลายเยนอืมตัวใดเพิ่นบ่มั่นบ่มั่นใจเพิ่นก็โทรถามบ่าวตูนเฮ็ดันใดนใดพี่น้องเนาะอ่าและเรื่องเทคานลุม กับปรึกษาเพื่อนว่าเพื่อนว่าบ่เป็นอะไรเป็นยังถามเบานงเพื่อนกับเบานงว่าบ่เป็นยังดอกเพื่อนว่าถ้าว่าดินมันกันเน้นแล้วเหมือนจะมาสั้นแล้วเพื่อน้องน้องเมือนจะไาเจอกันคลิปหน้าเพื่อน้องฉัหรับคลิปนี้เขากล่าวคำว่าสบายดีเด้อเพื่อนน้องเด้อไปเจอกันในคลิปต่อไปเพื่อนน้องมื่ออื่นเตรียมพบเจอกับน้องบองเพื่อนน้องมื่ออื่น